ไม่ต้องสนใจลวดลายมันนี่คือแบบที่เฮียชอบเส้นทึบนี่คือไดคัตนะเส้นป่านี่คือพับไอ้พับเข้าพับออกไม่เป็นไรหรอกตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวรู้กันเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่า เจ๋งขอบใจมาก
มาค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้
สูตรแบบ blazer ครับ
สต็อกเหลือเยอะไหมแอดมิน
ตอนนี้เหลือประมาณ2ตัวสุดท้ายแล้วฮะแอร์ติดเรียบร้อยฮะ
แล้วก็จะมีทีวีให้แล้วก็ข้างในจะเป็นห้องน้ำมีอ่างด้วย
เอาห้องนี้เลยค่ะ
หมดทุกตะกร้าเลยเดี๋ยวเราต้องรีบแพ็คแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันลูกค้ารออยู่เนี่ยราคาก็ดี
พ่อ Happy Birthday นะคะ
โอ้ขอบใจมากจ้ะลูก แก่ไปอีกปีแล้ว แต่พ่อก็มีเรื่องจะขอบใจลูกเหมือนกัน ขอบใจที่ให้ของขวัญวันเกิดพ่อนะ
ของขวัญอะไรเหรอคะ นี่ไงได้ทั้งสองเครื่องเลยเครื่องอิงก็ได้เครื่องพ่อก็ได้
วันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเกือบจะสูญเสียทั้งบ้านทั้งธุรกิจของเรานะโชคดีที่แบมช่วยไว้จะทำให้พ่อได้กลับมาเป็นอิสระอีกที
เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณพ่อเหมือนกันนะคะที่ทำให้หนูทำตามความฝันสำเร็จ วันนี้เมื่อปีที่แล้วอ่ะอิงคิดว่าการมีบ้านเป็นของตัวเองมันเป็นแค่ความฝัน แต่ว่าวันนี้อิงได้เป็นเจ้าของมันจริงๆแล้วนะพ่อแถมอิงยังมีเงินใช้เพิ่มมากขึ้นด้วย
นี่เราดูโซนนี้ดิเธอทำงานตรงนี้ไง
ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเรามาดูดิ
ตรงนี้ก็จะวางของ และทั้งหมดมันก็เป็นเพราะพ่อนะ
เพราะว่าลูกนี่แหละเป็นพลังของพ่อมาตลอดเลย แล้วมีอีกเรื่องที่พ่อเป็นห่วง แฟนเมื่อไหร่จะมี
สวัสดีครับคุณพ่อ
พ่อ
คุณพ่อ
เอ้าสรุปมีแฟนชื่ออะไร เรา
ชื่อเจมส์ครับ
เจมส์นะ
ครับ
เอากินข้าวกินข้าวกินข้าวก่อนนะกินไปคุยไปมาแล้ว
แบมประตูที่ทำให้กว่า 60,000 ฝันมีทรัพย์สินเป็นจริง